สวัสดีค่ะ พี่หน่านะคะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวให้กับน้องๆ แล้วก็ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ทราบกันว่าคิเรนะคอลลาเจนเนี่ย มันกินแล้วมันขาววิ้งยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนว่า กินยังไงชงยังไงนะคะ น้ำส่วนประมาณเท่านี้ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันไม่อร่อย ฉีกซอง ก็เทใส่น้ำ ชืบ เทให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียดาย บางคนฉีกซองแล้วเทใส่แก้วก็ใช้ตัวซองของคิเรนะนี่แหละคนเลย เพราะว่าบางครั้งอาจจะใช้ช้อนใช้อะไรคน มันจะเผ็ดไง บางคนเราใช้ช้อนแกง บางคนใช้ช้อนอะไรก็ไม่รู้เนาะ ช้อนชาช้อนกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ปิด แล้วก็เขย่านะคะแต่จริงๆถ้าให้ดูอนุภาคการแตกตัวของเขา เป็นน้ำสีชมพู หอมหวาน อร่อย รสชาติเปรี้ยวๆนิดๆ ได้ใจ ก็เช็คเช็คเช็ค แล้วก็ดื่มนะคะ บางคนก็เอาไว้ดื่มในช่วงก่อนนอน บางคนก็ดื่มตอนเช้า บางคนก็ดื่มระหว่างวัน แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะคะ แต่คิเรนะคอลลาเจนเนี่ยจะมีคอลลาเจนเข้มข้นถึง 10,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้คุณเนี่ยได้ประโยชน์ <laughs> กินแล้วขาวค่ะ การันตีว่าขาวใส คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวของคุณเนี่ยจะเรียบเนียนขึ้น หน้าตาของคุณจะขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ สังเกตจากหน้าไม่หนา ตรงสิวมันก็จะแบบโอเคอะโอเค โอเคมากนะคะ อยากให้ลองดูค่ะ ราคาก็จะมีอยู่ข้างกล่องตรงนี้ แล้วก็ได้มาตรฐานผ่านกระบวนการทุกสิ่งอย่างให้มั่นใจได้เลยว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ ตาม ที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่าตามคนที่เขาแนะนำคุณนะคะ รับรองว่าคิเรนะคอลลาเจนจะทำให้คุณขาวใส วิ่ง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 โอเค